เป็นเวลา1 เดือนแล้วที่ตำรวจรถไฟถูกยุบ แต่การเดินทางของผู้คนด้วยม้าเหล็กยังคงดำเนินต่อไป เส้นทางรถไฟสายใต้เป็นหนึ่งในเส้นทางที่ตำรวจรถไฟคอยเฝ้าระวังเป็นพิเศษ เนื่องจากเป็นเส้นทางระยะไกลจึงมีความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดเหตุอาชญากรรมได้ง่าย ทีมข่าวSPACEBARพูดคุยกับผู้ที่มารอขึ้นรถไฟที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ หรือชื่อเดิมคือสถานีกลางบางซื่อ บางคนไม่ทราบด้วยซ้ำว่าตำรวจรถไฟถูกยุบไปแล้ว แต่เมื่อรู้ว่าถูกยุบ พวกเขายอมรับว่ารู้สึกกังวล และไม่มั่นใจว่าการเดินทางต่อจากนี้จะปลอดภัยหรือไม่
ตอนที่มีคือตำรวจเขาก็จะดูแลดีนะคะก็คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะดูทุกขบวนคือเขาก็จะเดินตรวจตาตลอดก็คือตลอดขบวนอาจจะไม่ได้ถี่แบบทุก10นาทีอะไรคือไม่ใช่เพราะว่ามันจะรบกวนผู้โดยสารอะเนาะแต่ว่าก็เห็นน่ะอย่างน้อยๆ45นาทีถึง1ชั่วโมงอย่างเงี้ยเขาก็จะเดินตรวจ ไปตลอดอย่างเงี้ยค่ะถ้าเหมือนได้ทราบข่าวในวันนี้ว่าไม่มีตำรวจรถไฟอย่างเงี้ยก็มีความรู้สึกเหมือนกันว่า มันทำให้การขึ้นครั้งต่อไปอะไม่ค่อยอุ่นใจเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกจะแบบเฮ้ยไม่ค่อยสบายใจเท่าไรอะนะคะก็คิดว่าควรที่จะมี <chuckles>
ขณะที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์บอกกับเราว่าแม้จะไม่มีตำรวจรถไฟมาคอยดูแลความปลอดภัยแล้วแต่ก็มีตำรวจจากสน.เตาปูนซึ่งเป็นตำรวจท้องที่เข้ามาช่วยดูแลความปลอดภัยที่สถานีอยู่เป็นระยะ ทีมข่าวSPACEBARยังได้ทดลองนั่งรถไฟขบวนด่วนพิเศษ จากกรุงเทพไปยังสถานีประจวบโดยนั่งรถไฟชั้น 3 ขบวน 37 และออกเดินทางในช่วงบ่ายเพื่อหวังไปถึงที่หมายในช่วงค่ำ เนื่องจากเป็นช่วงเวลาที่หลายคนกังวลว่าเมื่อไม่มีตำรวจรถไฟแล้วการเดินทางในช่วงฟ้ามืดอาจจะไม่ปลอดภัยอีกต่อไป ตลอดระยะเวลา 6 ชั่วโมงของการเดินทางเราพบว่ามีเจ้าหน้าที่รถไฟเดินตรวจตาผ่านจุดที่เรานั่งประมาณชั่วโมงละครั้ง และระหว่างการเดินทางยังมีพ่อค้าแม่ค้าแวะเวียนขึ้นมาขายของอยู่เสมอ ทำให้บรรยากาศระหว่างทางดูไม่ค่อยเงียบเหงาอีกต่อไป จากการสังเกตยังพบว่าแต่ละสถานีที่เรานั่งผ่านมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำแต่ละสถานีอยู่ด้วย กว่าจะถึงที่หมายก็เป็นเวลาเกือบ 4 ทุ่มแล้วแสงสว่างจากสถานีที่ฉายส่องลงมาบริเวณขบวนรถไฟที่จอดเทียบท่าอยู่ที่ชานชาลา แม้จะดูเหมือนว่าส่องสว่างไม่เพียงพอแต่เจ้าหน้าที่รถไฟก็คอยฉายไฟส่องทางให้ผู้โดยสารเป็นการทดแทน ช่วงบ่ายวันต่อมาเราเดินทางออกจากสถานีประจวบไปยังสถานีรถไฟหัวหิน อีกหนึ่งสถานีปลายทางของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติและยังเป็นจุดที่เคยมีสถานีตำรวจรถไฟหัวหินประจำการอยู่บริเวณใกล้เคียงแน่นอนว่าสถานีตำรวจรถไฟแห่งนี้อยู่ในสภาพร้างผู้คนเหมือนกับสถานีตำรวจรถไฟอื่นๆ ที่ได้ย้ายออกไปปฏิบัติงานในหน่วยอื่นหลังตำรวจรถไฟถูกยุบไปเมื่อวันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมา วินมอเตอร์ไซค์ที่อยู่บริเวณหน้าสถานีรถไฟหัวหิน บอกกับเราว่าไม่เห็นด้วยกับการที่ตำรวจรถไฟถูกยุบ เพราะมองว่าอำนาจหน้าที่และภาพลักษณ์ของตำรวจรถไฟทำให้รู้สึกอุ่นใจและปลอดภัยมากกว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย อีกทั้งยังมองว่าตำรวจมีอำนาจในการจับกุมคนร้ายได้ตามกฎหมาย ต่างจากรปภ.ที่ไม่มีอำนาจในเรื่องนี้
บนรถไฟนะเขาก็กลัวแบบอันตรายและอีกอย่างพวก คนยาคนอะไรถ้าตำรวจไม่อยู่นะเขาจับได้แทบทุกวันเลยนะ
อืม
จับยาบ้า
มันมีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ไม่รู้อะก็จับได้แทบทุกวันนะคนต่างดงต่างด้าวเข้าเขาก็จับตรวจ สมมตินะนี่แต่สมมตินะถ้าคนร้ายเขาจี้เขาปล้นกันบนรถไฟนะ พอขบวนหน้าเขาโดดลงตอนไหนเราก็ไม่รู้ฟ้าทางรถไฟไปแจ้งแล้วใครจะกล้าไปจับ
อืม
บนรถไฟไม่มีใครกล้าจับนะไม่มีใครกล้าจับคนรถไฟจะไม่จับแล้วเขาไม่ใช่ตำรวจโจรไม่กลัวหรอก
อ๋อ
จริงไหมหนู เออมึงไม่ใช่รถไฟมึงไม่ใช่ตำรวจมึงอะไรมึงแทงตายยิงตาย
ขณะที่ผู้โดยสารบางคนสะท้อนว่าอยากให้การรถไฟแห่งประเทศไทยชี้แจงแนวทางการดูแลความปลอดภัยของผู้โดยสารให้ชัดเจน บางคนมองว่าเมื่อไม่มีตำรวจรถไฟก็คงต้องตัวใครตัวมัน แต่จะมีหรือไม่มีบางครั้งก็รู้สึกว่าไม่ต่างกัน
ตัวใครกับตัวมันนะครับคิดง่ายๆนะ คงจะคิดแบบนั้นแหละรู้ว่าแต่ส่วนมากอุบัติเหตุรถไฟบนรถไฟเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีน้อย ช่วงชิงราวกันก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ไม่ค่อยมีอะ
อืม แล้วมันต่างกันไหมคะมีกับไม่มี
ลุงว่าไม่มีซะดีกว่า มีก็ไม่มีประโยชน์ รถไฟนะ ไม่ได้มีคุมเห็นผมลุงนั่งนั่งนั่ง คุยก็เคยนั่งตั้ง กินกาแฟตั้งแต่บางซื่อจนถึงหาดใหญ่
คิดว่าอยากได้ความชัดเจนในการขั้นตอนการทำงานของ ทางรถไฟ ว่าจะช่วยความปลอดภัยได้ประมาณไหนแบบไหน
อืม
แล้วก็อยากให้มีการ โฆษณาแบบชัดเจนให้ลูกค้ารับรู้ว่าเวลามีเหตุร้ายเราต้องดำเนินการยังไง
การเดินทางด้วยรถไฟจากกรุงเทพมายังสถานีประจวบ แม้จะเป็นเส้นทางสายใต้ แต่ก็ยังไม่ใช่การเดินทางในระยะไกล แต่ระยะทางที่ต้องใช้เวลาเดินทางประมาณ 6 ชั่วโมง อาจพอทำให้เห็นภาพได้ว่า ความปลอดภัยของการเดินทางยังอยู่ในระดับที่วางใจได้ คำถามที่ว่าใครจะดูแลความปลอดภัยให้ประชาชนแทนตำรวจรถไฟ เรื่องนี้รฟท.เคยออกมาให้ความมั่นใจว่า รฟท.มีความพร้อมที่จะดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชน โดยพื้นที่บนขบวนรถไฟจะมีเจ้าหน้าที่ของรฟท.คอยดูแล และจะจัดหาเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของเอกชนให้เข้ามาช่วยดูแลเพิ่มเติม ส่วนความปลอดภัยบริเวณชานชาลาจะอยู่ในความดูแลของตำรวจท้องที่ ขณะที่ก่อนหน้านี้นิรุตมณีพันธ์ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย ยืนยันว่าหลังตำรวจรถไฟถูกยุบ สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จัดกำลังพลประมาณ 200-300 นาย เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ทดแทนทันที ไม่มีช่องว่างเรื่องความปลอดภัยของประชาชนที่ใช้บริการรถไฟแน่นอน ซึ่งผลการประชุมบอร์ดรฟท.เมื่อวันที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมา ได้มีมติเห็นชอบจ่ายเงินเบี้ยเลี้ยง วงเงิน 34 ล้านบาท ให้กับเจ้าพนักงานตำรวจที่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ดูแลความปลอดภัย ให้แก่ผู้ใช้บริการรถไฟตั้งแต่เดือนตุลาคม 2566 ถึงเดือนตุลาคม 2567 หรือหลังจากตำรวจรถไฟถูกยุบ โดยวงเงินดังกล่าวเป็นวงเงินที่รฟท.เคยจ่ายให้กับตำรวจรถไฟในแต่ละปีอยู่แล้ว นอกจากนี้ที่ประชุมยังให้รฟท.พิจารณามาตรการดูแลความปลอดภัยแก่ผู้โดยสารเพิ่มเติม เช่นติดตั้งกล้อง CCTV ตามพื้นที่ต่างๆ โดยเฉพาะบนขบวนรถไฟให้มากขึ้น และติดกล้องที่หน้าอกของพนักงานตรวจตั๋วโดยสาร ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยย้ำว่า แม้รฟท.จะต้องใช้งบประมาณจำนวนมาก แต่เรื่องความปลอดภัยเป็นนโยบายที่รฟท.ให้ความสำคัญมากที่สุด และจะไม่นำเรื่องการขาดทุนมาเป็นอุปสรรค แต่คำถามที่ชวนสงสัย คือตำรวจรถไฟที่รฟท.เคยบอกว่าเป็นปราการด่านสำคัญ ในการป้องปรามเหตุอาชญากรรมบนขบวนรถไฟ และมีระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัย เชื่อมโยงกับฐานข้อมูลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เมื่อพบผู้โดยสารที่มีประวัติอาชญากรรม จะมีการแจ้งเตือนทันที ทำให้เจ้าหน้าที่สามารถสกัดจับได้ทันที จนทำให้ตำรวจรถไฟสามารถจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับค้างเก่าได้เป็นอันดับต้นๆของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และยังมีผลงานเรื่องการจับกุม การลักลอบขนย้ายยาเสพติด และแรงงานเถื่อนอีกเป็นจำนวนมาก จึงน่าสนใจว่าตำรวจจำนวน 200-300 นาย ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ทดแทนตำรวจรถไฟ ที่เคยมีกำลังพลถึง 800 นาย จะทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพเท่ากันหรือไม่ และในอนาคต หน่วยงานใดจะเป็นผู้ดูแลความปลอดภัยของประชาชนได้เหมือน หรือดีกว่าที่ตำรวจรถไฟเคยทำหรือไม่